สวัสดีครับ วอลคาท่านะครับผมเซิร์ฟฮอนบัน รอบ midnight ของค่ำคืนวันที่ 3 ตุลาคมนะครับผม วันนี้ก็ ธรรมะมาเยอะนะครับผมอาธรรมก็มาเยอะนะฮะแต่รู้สึกว่าคืนนี้ อาธรรมจะเยอะกว่านะครับ ก็ยินดีต้อนรับอาลีของน้องกันนะครับผม สโมสรชายเลนะฮะ <laughs> บ่นใหญ่เลยครับผม <laughs> ทีมงานของนูสายกามดากนะครับ ทายาทบับม่วง <laughs> ใครเนี่ย อ๋อ น้องมอสบอกว่าใช่บับม่วงสงสัยรอบ 2 ทุ่มนะครับผม น้องเพชรกับ น้องมอสคงจะไปลุยมานะฮะ อ๋อ ชื่ออลาวเหรอครับ ผมค้นหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อลาว ธรรมะไม่มีนะ ไม่มีไม่ได้ขึ้นมานะครับ รอบมิดไนท์นี้ ก็ เงียบไปนานฮะวันนี้รู้สึกคลึกครื้นเป็นพิเศษนะครับ จำนวนคนพอๆกันนะครับแต่ ไม่แน่ใจว่าไก่ประมาณกี่ตัวนะฮะเพราะชื่อแปลกๆมาเยอะมากครับ อ๋อ น้องมอส บ่นให้ฟังฮะวิ่งไปในดงของธรรมะนะฮะ โดนบับม่วง <laughs> ยังไม่ทันได้ยิงนะครับ ทั้ง น้องมอสน้องเพชรนะฮะตายครับร่วงนะฮะ สงสัยวันนี้ผมต้องกดยานะครับผม ถ้าสโมสรชายเลมานี่เขามาแน่นอยู่แล้วครับเจ้านี้ฮะ ยาแน่นมาก ผมก็อธิบายให้น้องๆเขาฟังครับว่า ไอ้บ้าม่วงอ่ะ สายเบี้ยไม่ผือนะครับหมายถึงว่ามันไม่เป็นไรไม่ค่อยมีผลนะครับ แต่ถ้าธนูนะฮะสายหมุนนะครับจะหมุนเพื่อนไม่โดนนะครับถ้าโดนบัฟม่วงนะครับเพื่อนจะหลบหลีกได้เยอะมากฮะ ลดความแม่นยำ <laughs> เพิ่มการหลบหลีกนะครับ ก็เขาจะไม่ใช้กันฮะ ก็จะมีพวกเกรียนเนี่ยครับมาใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นบัฟม่วงเก๊ก5เปอร์ให้กับคู่ต่อสู้นะฮะ เป็น มารยาทที่ต่ำมากนะครับผมไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมา กระทำในสงครามวอร์นะถือว่าท่านนี่กากมากนะครับผมต้องใช้วิธีสกปรก ในการกระทำกับคู่ต่อสู้แบบนี้นะฮะ ก็อีกนิดเดียวนะครับก็จะเริ่มกันแล้วนะครับ
69 Station.
วันนี้ในทีมมีอยู่8คนนะครับ ก็เลยเก๊กไม่ถูกแล้วฮะเก๊กมั่วตัวไปหมดเลยครับ ผมเก๊กให้น้องมอสกับน้องเพชรนะฮะ แล้วก็เก๊กให้ตนเองนะครับ ใครมาลุย <laughs> อ๋อ น้องเบิร์นนะฮะ อีคุณปาล์มฮะ ตีหมอ ตีอะไร ตีดาบ อ๋อ คิดว่าคนละทีมฮะ <laughs> โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้ว <laughs> น้องเบิร์นสู้กับหมัดนะฮะ หมัดน่าจะยามานะครับ น้องเบิร์นล่วงนะครับ เอา ผมบัฟตัวเองก่อนนะฮะ คงต้องใช้ยาเพิ่มพลังครับวันนี้ สโมสรชายเลมาเอง ไม่ใช้ไม่ไหวฮะ เพราะเขามาแน่นเหลือเกินนะครับ
Fashion.
นั่นไงครับ มาแล้ว เข้าดอกแรก 1,500 นะครับ 6,300 ครับ 6,300 ยังไม่ล่วงครับ คิดเอาครับ <laughs> ไม่ยา ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ <laughs> ขอบคุณวันที่โดดดีจริงๆฮะ เป็นกบหรือเปล่าครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> น้องเบิร์นฮะ สู้ต่อไปนะครับ น้องตอแหลนะครับ สวัสดีครับ ยามดึกนะฮะ โอ้โห สะท้อนดีจังเลยครับ โอ้โห น้องชายผมโดนลุมมา 3-1 นะครับ น้องบอยฮะ หนูธรรมะนะครับผม ผมมองจากหมอนะฮะ ชายเลบุกฐานนะครับ บอกในทีมครับว่าชายเลบุกฐานนะครับ แต่ผมก็ยิงหุ่นครับ หน้ามึน <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย พลังใบท่อม <laughs> คนใต้นี่ ใบท่อมนี่ภาคใต้นะครับผม แสดงว่า ขานี้ก็ขาเมานะฮะ ผิดกฎหมายนะครับ เป็นยาเสพติดประเภท5นะครับ 1ใบปรับ500บาทนะฮะ 10ใบ มีไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ คุกครับ อ้าว ธรรมะไปไหนหมด ไม่มีใครมาบุกเลยเหรอ อ่ะ หมุนจนตาลายแล้วครับ ขอบคุณวันวานนะฮะ เอ๊ะ เราจะไปเล่นดีไหมอ่ะ ลองซะหน่อยสิ เซิร์ฟเป็นไร ยิงไม่ได้ <laughs> ยิงได้แล้วนะครับ เท่าไหร่ครับ โอ้โห หลบหลีกดีครับ 2,700 4,100 ครับ อ๋อ แสดงว่าน้องเขามาเดิมๆนะครับ มาแล้วครับ ชายเลนะฮะ โอ้โห อ๋อ ชายเลแดงนะครับ หมุนเข้า1,500เอง ชายเลคลั่งอยู่นะฮะ พลังป้องกันโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ รู้สึกเขาจะจับกลุ่มมากับ ธนูนะครับผม น่าจะทีมงานเดียวกันนะฮะ ชื่ออะไรให้ทายนะครับ โอ้วันนี้อาธรรมขยันครับ ตีหุ่นกันครับ สุดยอดนะ น้องกัดตามล่าอย่างเดียวแล้วครับผม สโมสรชายเลนะฮะ ชายเลหรือชายเกย์ครับ <laughs> เรียบร้อยฮะ น็อกไปแล้วนะครับ ไปดูฝั่งธรรมะกันบ้างนะครับ <laughs> น้องผมเหงาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอ้ มีคนมาดักอยู่นี่นี่เองนะฮะ น้อง <laughs> น้องเพชรมาดักอยู่นี่นะครับ โอ้โห ไม่ไปไหนครับ ปักหลักขนาดนี้เลยเหรอครับ <laughs> ไปช่วยกันตีหุ่นบ้างก็ได้นะครับ <laughs> โอ้โห ปักหลักเลยครับ ไม่ไปไหนแล้ว เอาไง ผมไปดีกว่านะ ตอนนี้คือผมวิ่งหมออยู่นะฮะ ขออภัยนะฮะ วิ่งหมอไปเก็บนะครับ เพราะน้องตอแหล <laughs> วิ่งไล่ตีหมออยู่นะฮะ พลังใบท่อมนะฮะ ชื่อนี้สุดยอดฮะ ตายครับ <laughs> น้องตอแหล น่าจะมาเดิมๆนะฮะ โดนไป 7,100 นะครับ อ้าวนอนอีกแล้ว ชื่ออะไรให้ถ่าย ขอบคุณวันวานบุกฐานแล้วนะครับ เอาไงดี ตีหุ่นแล้วกันนะ น้องกัดบอกวันนี้ กัดแมวแต้มนะ <laughs> ไล่ตีอยู่คนเดียวเลยครับผม ก็คือสโมสรชายเลนะครับผมเป็นทีมงานเดียวกันนูสายกามดากนะฮะ ที่ว่าวอเสร็จก็จะชอบเย้ยหยันนะครับผม แพ้อีกแล้วชนะอีกแล้วเบื่ออะไรเงี้ยทำนองเนี้ยฮะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะฮะ น้องกัสเลย แค้นครับ <laughs> ตามล่าสโมสรชายเกย์อย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ยไปไหนก็ไม่มีใครฮะ เขาเอาไปแอบไว้ตรงไหนกันหมดนะครับผม ขอบคุณวันวานนะฮะผมขอยิงขอบคุณวันวานแล้วกัน พลังใบท่อม <laughs> เราจะรอดไหมเต็มหมดครับโอ้ชายเลมาแล้วฮะ ชายเลนี่จะตีแต่ตัวอ่อนนะฮะสังเกตนะครับวันนี้ 3,500 ล่วงแล้วครับ <laughs> น้องกัด <laughs> สงสัยจะแค้นจัดนะครับ เริ่ม <laughs> กันแน่กันแน่นะฮะ อ้าวหมอเรียกให้ล้มหลุดนะครับ แต่หมอพี่ไม่หลุดนะฮะ <laughs> หมอพี่ไปซุกแล้ว แต่มีคนตามไปเจอครับตอแหลฮะ ตีหมออยู่แต่ตีไม่ตายนะครับ นะมาแล้วตีไม่ตายวิ่งออกมาแล้วครับตอแหลนะฮะ ผมยิงเอาซะโอ้โหสะท้อนเก่งจริงๆนะครับ เรียบร้อยฮะ วันนี้อาธรรม ค่อนข้างช่วยกันดีนะครับ พอสโมสรชายเกมานี่เขาก็จะลุมเลยฮะ เพราะว่าชายเกมาแน่นมากฮะยาแน่นๆนะ
69 Dance Station.
ตอนนี้ก็คะแนนก็สูสีอยู่นะครับผม อาธรรมนำไปประมาณ 1,200 นะครับ มาแล้วครับสโมสรชายเลนะฮะ โอ้โหวิ่งสับขาหลอกฮะพยายามเหมือนวิ่งเข้าฐาน วิ่งมา แถวหุ่นอีกแล้ว เอาแล้วผมยิงใครวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยฮะ นอนอีกแล้วครับชายเกย์นะฮะ
69 Dance Station.
เก็บคะแนนให้อาธรรมสักนิดนะครับผมขออนุญาตตีหุ่นนะ เดี๋ยวค่อยไปช่วยน้องกัตต่อนะครับ โอ้โห น้องชายผม เท่าไหร่นะ 1 2 3 4 5ครับ ไม่ใช่31นะครับ 51ครับ ใครเอ่ย จะเอ๋ อ่าฮะ อ๋อ ชายเลเขา วิ่งตีแต่ตัวอ่อนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ เขาไม่ปะทะ น้องกัดก็วิ่งตามอย่างเดียวเลยครับ เอ๊ะ ทำไมผมยิงไม่ได้ เอ้า ทำไมกลายเป็นคลิกน้องกัดนะฮะ ตะกี้คลิกชายเลอยู่นะฮะ เอาละครับ จับได้แล้วครับ ไปไหนละ หมุนครับ งานนี้ เท่าไหร่ฮะ เรียบร้อยฮะ <laughs> น้องกัดมีไว้นะฮะ ตกใจนะฮะ ตายอีกแล้ว โอ้โห เบื่อ <laughs> เอางั้นเลยเหรอครับ <laughs> เย้ยไปไหม คงจะแค้นที่เขาเคยว่าไว้นะครับผม ก็ นูสายกำดาบกับสโมสรชายเลฮะ สองคนนี้ฮะ ปากค่อนข้างดีนะครับ เย้ยไว้เยอะนะครับ วันนี้เงียบปิดเลยฮะ เนี่ยครับ คนนี้ <laughs> น้องตอแหลฮะ ยิงคนนี้สบายใจครับ ไงก็ตายครับ <laughs> น้องเข้ามาเดิมๆฮะ พลังใบท่อม เล่นขำๆอย่าคิดมาก <laughs> พลังใบท่อมยังไม่เข้าใจเหตุผลของน้องกัตนะฮะ ถึงพิมพ์อย่างนี้ออกมานะฮะ <laughs> คือเขากระทำก่อนนะครับผม และกระทำไว้เยอะนะครับ น้องกัตก็เลยแค้นนะฮะ โอ้โห ชื่อมั่วไปหมดนะฮะ ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้เหมือนผม ไม่ได้ลงวอลฮะ เดินเซอร์เวย์สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ น้องกัดเยอะอย่างนั้นตายอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วครับ สโมสรชายเลฮะ
69
ต้องหมุนช่วยนะครับ
Acid Rocker.
เรียบร้อยฮะ <laughs> น้องกัด เย้ยไม่แบบไม่หยุดเลย <laughs> ไม่เห่าแล้วเหรอ <laughs> ก็ ผมว่าคล้ายๆกับ นูสายกำดากฮะ ถ้ามีพักมีพวก เยอะ ท่อก็จะดังนะครับ <laughs> ก็ถือว่าวันนี้เย้ยเป็นวันสุดท้ายแล้วกันนะครับ อันที่จริงไม่ควรจะเย้ยกันนะครับ แต่ก็เข้าใจน้องกัสนะฮะ เก็บกดมานานฮะ เพราะว่า คนนี้เขาค่อนข้างปากดีฮะ ทั้ง คำราม ให้ คนอื่นๆเขารู้กันว่าอะไร อาจทำแพ้อะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม อยู่ที่จำนวนคน เรียบร้อยครับ ขอบคุณวันวานนะฮะ คะแนนเริ่มทิ้งห่างแล้วนะครับ บัฟให้น้องมอสก่อนนะฮะ แล้วก็ เดินเล่นต่อไปนะครับ <laughs> มาดู อ้าว น้องชายผมถูกลุมอีกแล้วนะ เท่าไหร่ฮะ อ๋อ รอบนี้ 2-1 นะฮะ บัฟให้น้องกัสก่อนนะครับ <laughs> ให้มอสโดนน้องหมอยยิง
It is the desacralization of all of these that has put us in the mess that we find ourselves.
ตาย โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะครับ เขาไม่ฮะ เขาวิ่งอย่างเดียวแล้วครับ นี่ฮะ หมอเขาจัดเลยครับ <laughs> ตีใครไม่ตายครับผม กากฮะ ตีหมอดีกว่านะครับ <laughs> สิบเอกฮามันตุ๊บครับ ใช่เลยนะฮะ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหมุนล่วงไปแล้วนะครับ น่าจะโดน skill ของน้องกัสด้วยนะครับ ผมดูทิศทางนะฮะ ตอนนี้คือ น้องตอแหลไปตีหมออยู่ อ้าว หมดเวลานะครับ ก็ คืนนี้ก็อาธรรมชนะไปนะครับ คะแนนทิ้งห่าง พอสมควรนะครับผม ก็ เป็นอันจบวอสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ก็ขอโทษขอโพยกันตามมารยาทนะครับผม ก็มาดูคะแนนกันนะฮะ มาดูคะแนนกันนิดนึง สโมสรชายเล ชนะ 59 ตาย 15 นะครับผม อ๋อ น้องบอยก็ 35 โอเคอยู่นะฮะ เบิร์น 43 นะครับผม ก็โอเค ส่วนอาธรรมนะครับผม โอ้ น้องเพชรนำสุดนะครับผม ก็ น่าจะ ไก่ประมาณ 7-8 ตัวได้นะครับ